สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมารับคำท้ากันนะคะกับ เอ่อจาก lps My Friend ที วี นะคะหรือเปล่าหรือเขาเปลี่ยนชื่อเราเรา ลืมจดมานะตะกี้นี้ โอเค ไม่เป็นไร เห็นชื่อคลิปเขาเขียนว่าห้าอันดับ lps ที่แรนะคะ แต่ว่าตอนที่ My Friend เขาทำเขาทำเป็นเหมือน short hair ทั้งหมดอะไรนี้เราก็แบบเออ short hair เรามีไม่ถึง ห้า ตัวนะคะ ก็เดี๋ยวมาทำ ที่มัน rare กันแล้วกันนะคะ อาจจะมีประมาณเกินไปประมาณ หก อันดับหรืออาจจะเจ็ดนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นะคะเรา คัดตัวที่เราที่มัน rare นะคะออกมานะ ที่ rare แน่นอนเลยนะทั้งหมด แปด ตัวนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะไม่ค่ะกาจะดาบ <laughs> ฮัสกี้ตัวนี้นะคะ เป็นมินิ เอ้ยมินิไม่ใช่มินิ ลูกหมานะคะ puppy นะคะ ตัวนี้อันดับที่ แปด นะคะ เจ็ดนะคะ เราคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะ เราเรียงอันดับเอาแล้วกันว่าแบบ ตัวไหนจาก rare น้อยไป rare มากค่ะ แต่ตัวนี้อาจจะ rare กว่าบางตัวก็ได้นะคะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ตัวต่อไปนะคะอันดับที่ หกนะคะ ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะคะ เป็น short hair แท้นะคะ short hair cat <coughs> ส่วนอันดับที่ ห้านะคะ ก็จะเป็น อันนี้เราไม่แน่ใจระหว่าง เออไม่เป็นไรนะคะ อันดับที่ห้าก็น่าจะเป็นคีล่านะคะ ต่อไปอันดับที่สี่นะคะ สองตัวนี้คือเราไม่แน่ใจนะคะว่าตัวไหนมัน แต่มันน่าจะเท่าๆกันนะคะ งั้นเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะคะ ที่สี่ ของแท้นะคะ อันดับที่สามนะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้ ส่วนอันดับที่สองก็จะเป็นนี่นะคะ Great Dane Great Dane มันไม่มีที่ยืนเฉยๆอันดับที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือแรที่สุดในคอลเลคชันเลยก็จะเป็นตัวนี้ แน่นอนต้องเป็น โรไฮส์นะคะ เราไม่แน่ใจว่านามสกุลนางอ่านว่าอะไร ฮาไลไฮฮอล something นะคะ ก็ลองไปค้นหากันนะคะ ของแท้นะ เนี่ยค่ะการขอใส ก็ แต่มันมีสีเลอะตรงนี้นะคะ นั่นแหละนะคะ ก็ยังไงวันนี้ก็จบแล้วนะคะกับรับคำท้า ห้า lps ที่แรกแต่เราทำแปดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลงอีกคลิปหนึ่งเป็นแท็กเหมือนกันนะคะ เป็น lps tag แต่ว่า ยังไม่แน่ใจว่าจะทำเกี่ยวกับอะไรก็เดี๋ยวดูกันแล้วกันนะคะ ลงในวันนี้แน่นอนนะ โอเค บ๊ายบายค่ะ